โอ้ย โอ้ย ละฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องสะโดดโด ละฟ้าโอ้ยเด้อน้อ ฟ้ามันฮ้องสะโดดโดง ไผยินดีไปส่งสาวหมอลำฮอดบ้าน สิยอมให้ อ้ายแต่งงาน อ้ายแต่งงาน โอ้ย ละน้อง นี่เมษายนไกลไปแล้ว พฤษภาพันมาต่อ ฝนตกลงจากจนใบหญ้าพันปงมา พวกชาวนาเตรียมไว้ทั้งไถกับคาด ปั่นเสือกไว้ประสงค์ได้สิฮดนา ฟังเสียงจาคนเฒ่าสู่เอ้ย ฮอดมื้ออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงจะพูดตา ให้สูหาเตรียมไว้เงินละตัวเด้อไก่ เบิ่งคางไก่คันมันสั้นทีดี ปีนี้สิบ่ดี คันปีใดคางไก่โค้งยาวๆ คือเกี่ยว พ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านปีนั้นจังสิดี มาเต็มที่แต่ผู้นาไกลบ้าน ผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อน ไปไถไถนาคาดไว้ท่า พอสิได้ว่าเครื่องงาน แม่บักหำอยู่บ้านก็ฟ้าวตื่นคือกัน เสียงเอาฟืนมาดังไฟว่าเป่าฟูทั้งฟู เสียงวีไฟควันกลุ่มอยู่ในครัวลุกหอมๆ กระบองกอมเจียไว้ เอาน้ำขึ้นใส่มวย น้ำหวดแล้วเอาเข้ามาขึ้นมาซาว บ่ทันโดนกะพัดจับหวดมาสุบหม้อ เสียงลูกอ่อยแอไห้ไวๆ กวยลูกแน่ พอลูกหลับแม่ผัดฟ้าวหาถ้วยว่าพองจอง ตักปลาแดกใส่ถ้วย หยิบบักพริก หยิบเกลือตื่มแถมน้ำ สิได้ไปนาเซ พอมาทำไปแล้ว เสียงเงินไก่แซวๆ ฟ้าวตื่นเอิ้นใส่กันพองเว้า อันคนเฒ่า ของอาแฮมเนอ ของอาแฮม เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย ละน้อม กรอบอร่อย แก่นกู่แก้วอินทผลัมบ้านยาง มาเด้อ ปลายฤดูกาลแล้ว คันมาซ้า อาจจะได้ทานเป็นอย่างอื่นไป ก็คือนี่แบบนี้ จะใส่ฟรีซไว้สำหรับนอกฤดูกาล เพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวๆ เด้อค่ะ ฤดูกาลปลายท้ายสุดของอินทผลัม ฟังเสียง